สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยทน รวยนาน รวยดี คนสามราศีนี้ มหาลาภถามหา คลิปนี้นะคะ เป็นการเปิดดวงคนดวงดี สามราศีที่ช่วงนี้มีโชคมหาเฮงเกิดขึ้นกับดวงของท่านแน่นอนค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการเปิดดวงการเงินดีและมีโชคมหาเฮงค่ะ ก่อนอื่นเอทุกต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่งปุ่มขอบคุณมาให้นะคะ หลายคนถามว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร ปุ่มขอบคุณก็คือหากสังเกตใต้ล่างคลิปวิดีโอที่จะมีปุ่มกดแชร์ กดชอบกดไลค์อะค่ะ มันจะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ บางครั้งมันจะซ่อนอยู่ตรงสามจุดด้านข้างก็ให้กดสามจุดไปก่อน แล้วก็จะเจอปุ่มขอบคุณนะคะ หากท่านไหนต้องการให้กำลังใจสนับสนุนช่องก็สามารถร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาได้ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนสามราศีที่ช่วงนี้ดวงดีดวงเฮงยืนหนึ่ง ราศีแรกก็คือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ดวงการเงินของท่านที่เกิดราศีพฤษภกำลังมาแรงแซงทางโค้งค่ะ เป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภจะกลับมามีโชคมีลาภอีกครั้งหนึ่ง เรียกได้ว่าปังกันแบบสุดๆ ชาวราศีพฤษภจะมีเงินเข้ากระเป๋ามากขึ้นกว่าเดิม สำหรับใครที่เอาเงินไปลงทุน หรือว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเอง ช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภจะได้กำไรจากสิ่งที่ท่านได้ลงทุนลงแรงไปนั่นเองค่ะ ถัดมาราศีที่สองก็คือท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ช่วงนี้ดวงการเงินของท่านที่เกิดราศีเมถุน มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อน หรือได้เงินตอบแทนแบบสมน้ำสมเนื้อ สำหรับท่านไหนที่เป็นคอหวยชอบเสี่ยงโชค เร็วๆนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยจากการเสี่ยงโชคอีกด้วยนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากันไปเลย สำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ช่วงนี้ดวงการเงินของท่านที่เกิดราศีพิจิก เตรียมตัวรับฟังข่าวดีในเรื่องของการเงินได้เลยนะคะ เร็วๆนี้จะมีผู้ใหญ่ที่นับถือ หรือว่าเป็นคนในครอบครัวท่าน จะเข้ามานำโชคเกี่ยวกับเรื่องการเงินมาให้ สำหรับชาวราศีพิจิกท่านไหนที่มีอาชีพค้าขาย ช่วงนี้ทำอะไรก็มีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์ได้กำไรมากขึ้น ไม่ขาดทุนแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสามราศีที่ช่วงนี้มหาลาภถามหานะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ